รู้ป่ะฉันชอบฟังเรื่องราวความรักมากเลยเวลาผู้ชายอะพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้ผู้หญิงมา get ป่ะพยายามส่งจดหมายให้อาจจะเป็นเรื่องราวสมัยก่อนอาจจะส่งจดหมายให้พยายามคุยพยายามอะไรอย่างเงี้ยจนท้ายที่สุดแล้วเขาได้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นแฟนแม้กระทั่งกับในนิยายซินเดอเรลล่าแบบเจ้าชายพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาซินเดอเรลล่ามาหรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจป่ะฉันชอบเรื่องราวเหล่านี้มากคำถามคือ เฮ้ย ผู้หญิงเหล่านั้นน่ะแทบจะไม่ได้พยายามอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ผู้ชายเป็นฝ่ายพยายามวิ่งเข้าหาเธอเข้าใจปะ นี่คือธรรมชาติของผู้ชายเว้ย ธรรมชาติของผู้หญิงอะ ไม่ใช่ไปวิ่งไล่ตามใครนั่นมันบทบาทหน้าที่ของผู้ชาย เก็ตปะคำถามคือวันนี้แกเป็นใคร วันนี้แกเป็นซินเดอเรลล่าหรือเปล่า วันนี้แกเป็นนางเอกในนิยายหรือเปล่าหรือแกลองเคยเห็นไหมแล้วนางเอกในนิยายที่แกอ่านอะ มันมีตัวละครไหนบ้างที่นั่งขอความรักจากผู้ชายกลับมาเถอะฉันอยู่ไม่ได้ถ้าฉันไม่มีเธอ ส่วนใหญ่บทละครพวกนี้เป็นบทของตัวร้ายแล้วส่วนใหญ่นางเอกแม่งไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยแล้วพระเอกก็ตามเข้าใจปะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เกือบทุกพล็อตคำถามคือวันนี้แกเป็นนางเอกหรือแกเป็นนางร้ายคำถามคือไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเขาได้พยายามอะไรกับแกบ้างวะที่แกมานั่งเสียใจอ่ะ เขาพยายามรักษาแกบ้างไหมเก็ตปะเขาพยายาม ให้แกมีอยู่ไหมเขาพยายามอะไรบ้างแกเห็นอะไรบ้าง ถ้าเขาไม่เห็นเชื่ออะไรปะ ผู้ชายคนอื่นเห็นจ้ะ